จากจุดเริ่มต้นหลักพันในการทดลองนะคะ ตอนนี้ก็สู่หลักหมื่น หลักหมื่นสู่หลักแสน จนในที่สุดจากซองก็กลายมาเป็นกล่อง แล้วก็จำหน่ายจากหลักแสนก็กลายเป็นหลักล้าน หลักสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การเริ่มต้นแบรนด์นพเก้ามาจากการที่เราเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ครอบครัวเราก็เจ็บป่วยอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากที่เราจะรักษาโดยแพทย์ รักษาด้วยโรงพยาบาลแล้วเรามีอะไรที่สามารถมาช่วยเป็นแบบอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ เราอยากทำหรือว่าอยากหาสมุนไพรอะค่ะ อยากหาทางเลือก เขาเรียกว่าอะไร การรักษาทางเลือกไหม
ใช่ครับ
นะคะ หรือการดูแลสุขภาพทางเลือกอะค่ะ เข้ามาในครอบครัวนี่เป็นจุดเริ่มต้นเลยที่ทำให้เราก่อสร้างแบรนด์นพเก้าขึ้นค่ะ จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของการลงทุนหรือทำธุรกิจแบรนด์นพเก้านะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าต้องใช้ต้นทุนที่สูง จริงๆเราเริ่มต้นจากการที่ไม่มีทุนเลยด้วยซ้ำนะคะ เราเริ่มจากการที่ไปศึกษาเรื่องของสมุนไพร หาสมุนไพรตามร้านหรือว่า ร้านค้าต่างๆเนี้ยค่ะ ร้านจำหน่ายสมุนไพร เอามาลองต้มเอง เอามาลองศึกษา เอามาลองทานแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราแบบ ทานแล้วเราเราถูกกับสมุนไพรหรือว่าถูกกับผลิตภัณฑ์ถูกกับ สมุนไพรตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ลองเอาเขาอะค่ะมา mix มา match อย่างเงี้ยค่ะ แล้วลองเอามาคุยกับโรงงานผลิตอะค่ะว่าสามารถที่จะทำให้เราอะนำสมุนไพรที่เราต้องการดื่ม เอามา mix กันแล้วทำเป็นแบบในรูปของแบบชงดื่มได้ไหม จากจุดเริ่มต้นหลักพันในการทดลองนะคะ ตอนนี้ก็สู่หลักหมื่น หลักหมื่นสู่หลักแสน จนในที่สุดจากซองก็กลายมาเป็นกล่อง แล้วก็จำหน่ายจากหลักแสนก็กลายเป็นหลักล้าน หลักสิบล้านอะไรอย่างเงี้ย สินค้านพเก้านะคะ ผลิตและจัดจำหน่ายมาได้เจ็ดปีแล้วนะคะ สิ่งที่เราทำให้เราอยู่ได้นาน อยู่ได้ทน แล้วก็อยู่แบบยั่งยืนนะคะ เพราะเราเล็งเห็นว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญสุขภาพกับรายได้เป็นเรื่องสำคัญต้องไปคู่กันนะคะ เราเล็งเห็นนะคะ หนึ่งในเรื่องของสุขภาพ สองในเรื่องของรายได้ ยิ่งคนสุขภาพดี จะเกิดการซื้อซ้ำ ร่างกายดีอยากทำงาน ร่างกายดีอยากหาเงิน ร่างกายดี มันจะมีความสุขในการเดินทาง มีความสุขในการทำอะไรต่างๆเงี้ยค่ะ นี่น่าจะเป็นจุดแข็งและน่าจะเป็นจุดที่นพเก้าเติบโต
แล้วส่วนใหญ่แล้วก็สมาชิกนพเก้าเนี่ยก็มาจากการซื้อกินซื้อใช้นะครับแล้วก็เห็นผลกับตัวเองแล้วก็ขยายต่อมาเป็นสร้างรายได้ด้วยนะครับการที่ คนที่สุขภาพซื้อผลิตภัณฑ์เราไปดูแลสุขภาพเนี่ยแล้วเขาตอบโจทย์กับสุขภาพของเขาเขาจะมีการบอกต่อกับคนใกล้ใกล้ตัวของเขานะครับทำให้ ธุรกิจของเราได้เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด
เป้าหมายเราเดิมทีอ่ะสำหรับคนป่วยแต่จริงๆแล้วเจ็ดปีที่ผ่านมาคนที่ทานชาเราอะค่ะไปกว่าสามล้านกล่องเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าไม่ใช่กลุ่มคนป่วยทั้งหมดแต่เป็นกลุ่มคนที่รักสุขภาพไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา ก็ทานชานพเก้าด็อกเตอร์หรือคุณหมอคุณหมอประจำโรงพยาบาลใหญ่ๆต่างประเทศนะคะก็ทานชานพเก้าค่ะซึ่งลองถามไปจริงๆท่านไม่ได้ป่วยค่ะ พอเราสอบถามเพราะว่าเราต้องมีข้อมูลที่ครบถ้วนสรุปว่าท่านไม่ได้ป่วยค่ะแต่ท่านรักตัวเองท่านรักสุขภาพเพราะฉะนั้นเป้าหมายเราเลยเปลี่ยนค่ะกลายมาเป็นคนทุกเพศทุกวัยหรือทุกคนที่รักสุขภาพค่ะ ตอนนี้นพเก้านะคะก็จำหน่ายเกินหกสิบประเทศไปแล้วนะคะแล้วเรามีตัวแทนรายใหญ่รายย่อยหรือว่าเป็นชิปปิ้งอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคนที่นำเข้าส่งออกให้กับแบรนด์นพเก้าอะค่ะหลักพันคนแต่ไม่แน่ใจนะคะคือยอดที่แน่นอนเราไม่แน่ใจเพราะว่า นพเก้าเป็นการขายออนไลน์แต่ว่าคนที่เดินไปกับเราแล้วก็ปรากฏอยู่บนโลกออนไลน์ไปด้วยกันเนี้ยเกินพันคนค่ะหลากหลายพันคนคนส่วนใหญ่อยากมีเงินอยากมีอาชีพอยากมีรายได้อยากเป็นเศรษฐีนั่นแหละค่ะก็เข้ามาหาเราเยอะแยะมากมายนะคะเพราะมันก็มีอีกหลากหลายคนนะคะที่สามารถเข้ามาสร้างเงินหลัก
เป็นเศรษฐีก็ร่วมอยู่ได้นะครับ
นะคะเอาเป็นว่าเป็นเศรษฐีภายในแบรนด์นพเก้าเยอะค่ะนะคะก็มาสร้างรายได้กับเราก็เยอะแยะมากมายนะคะเพราะฉะนั้นเราบอกเลยว่า เป้าหมายของเราไม่ใช่แค่สุขภาพดีอะค่ะคุณสุขภาพดีคุณต้องมีรายได้ด้วยค่ะ